Bitcoin พุ่งแรงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทะยานสู่ สามหมื่น ดอลลาร์ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ เพราะอะไรวันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็ขอทักทายนักลงทุนยามเช้าที่เรียกได้ว่าอากาศสดใสมากๆนะครับผมหลังจากที่ ราคาของ Bitcoin นะครับมีการปรับตัวถึง สามหมื่น ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง BTC เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคแหละแม้ว่าช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยจะมีการย่อลงไปนะผมทำให้ราคาเนี่ยต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง BTC เท่านั้นนะครับผมจะเห็นได้เลยครับว่าเวลาผ่านไปเพียงแค่ หกถึงเจ็ด วันเท่านั้นเองนะครับผมราคาของ Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวไปแล้วกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเหตุผลจะเป็นอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับจะเห็นได้เลยว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยตกต่ำไปกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง BTC จริงๆต้องบอกว่ามีประเด็นสำคัญนะผมเกิดขึ้นทั้งหมด สอง เรื่องเลยนะผมที่เป็นเรื่องใหญ่ๆด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลต.สหรัฐยื่นฟ้อง Binance หรือว่า Coinbase นั่นเองนะผมอีกเรื่องนึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Dot Plot ที่มีการประกาศออกมานะผมจากทางเฟดนะครับว่ามีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยได้อีก สอง ครั้งในปีนี้หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า สอง ประเด็นนี้เนี่ยยังไม่ได้เคลียร์นะครับผมแต่ว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยก็วิ่งไปถึง สามหมื่น ดอลลาร์ภายในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำให้เห็นได้เลยนะครับผมว่าแม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยยังมีความกังวลอยู่บ้างใน สอง เรื่องช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับแต่ว่านักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นในคริปโตเคอเรนซีนะครับผมแล้วก็นำเงินลงทุนของแต่ละท่านเนี่ยเข้ามาเก็บของนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ Bitcoin เองหรือว่าจะเป็นเหรียญอื่นๆนะครับผมอย่าง Ethereum หรือว่าเหรียญรองตัวอื่นๆใน Cryptocurrency ก็ตามนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญที่ทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นแรงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกัน สาม ประเด็นดังนี้ครับเหตุผลแรกที่ทำให้ราคาของ Bitcoin ปรับตัวรุนแรงขนาดนี้เนี่ยครับคงหนีไม่พ้นข่าวของ BlackRock ยื่นจดทะเบียน Bitcoin Spot อี ที เอฟ ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาจากทางกลต.สหรัฐอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าหากดูตามสถิติจริงๆเนี่ยการที่ BlackRock มีการยื่นขอจดทะเบียน อี ที เอฟ เนี่ยครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ากว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งเนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดีทุกครั้งเลยนะผมแล้วก็มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นที่ถูกปฏิเสธไปนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันเพราะว่าทางกลต.สหรัฐเนี่ยครับยังไม่เคยสามารถยื่นให้กิจการใดหรือว่าบริษัทใดเนี่ยสามารถจดทะเบียนตัวของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ได้นั่นเองนะครับก็ต้องเป็นเรื่องที่มาจับตาดูกันว่าในอนาคตเนี่ยสถิติของ BlackRock เนี่ยจะถูกทำลายเป็นครั้งที่สองหรือไม่นะครับผมแต่ว่าโอเคแหละการที่ BlackRock เนี่ยสามารถเปิดตัว Bitcoin Spot ตัวนี้ได้นะครับผมก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวใหญ่หรือว่าอีกหนึ่งประตูบานใหญ่ที่ทำให้นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยเข้าสู่โลกของคริปโตเคอเรนซีได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเปลี่ยนโลกของคริปโตเคอเรนซีในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับประเด็นถัดมาที่ทำให้ราคาของ Bitcoin ปรับตัวรุนแรงขนาดนี้เนี่ยครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของ การเปิดตัวเว็บเทรดคริปโตเคอเรนซีใหม่อย่างเป็นทางการบนสหรัฐอเมริกาครับผม ซึ่งกระดานเทรดนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า EDX Market นั่นเองนะครับผม โดยแพลตฟอร์มนี้เนี่ยครับเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับการสนับสนุนอย่างมากเลยสำหรับบริษัท TradFi ยักษ์ใหญ่ในโลกณปัจจุบันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Fidelity หรือว่าจะเป็นบริษัทอย่าง Charles Schwab นั่นเองนะครับผมซึ่งมีการร่วมพัฒนาแพลตฟอร์มกว่า เก้า เดือนแล้วครับผมซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่เป็นแรงผลักดันทำให้ราคาของ Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency เนี่ยพุ่งอย่างรุนแรงในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมโดยการเปิดตัว EDX Market ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญในการจุดความหวังของนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นรายย่อยหรือว่านักลงทุนรายใหญ่นะครับผมซึ่งทำให้กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยแห่เข้ามาลงทุนใน Cryptocurrency มากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยปัจจุบันเนี่ยก็นำโดย Miami International Holding นะครับผมหรือว่าจะเป็น ดี วี Crypto นะครับผมรวมไปถึง จี ที เอส ด้วยนะครับผมที่มีการเปิดตัวนะครับผมว่าได้เข้ามาลงทุนในรอบนี้ด้วยนะครับซึ่งหากใครยังไม่รู้จักบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็สามารถค้นหาได้ไม่ว่าจะเป็นใน Google หรือว่าจะเป็น ChatGPT ได้เลยนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็ภายในปีนี้เนี่ยบริษัทนะจะมีการเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ด้วยนะครับผมที่มีชื่อว่า EDX Clearing นะครับผมเพื่อให้ใช้งานสำหรับคู่เทรดต่างๆบน EDX Market ด้วยนะครับผมซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับผมว่าใน EDX เนี่ยครับผมเปิดให้เทรด Cryptocurrency เพียงแค่ สี่ คู่เท่านั้นนะครับผมก็คือ Bitcoin Ethereum Litecoin นะผมแล้วก็ Bitcoin Cash นั่นเองนะผมซึ่งในอนาคตเนี่ยก็คาดว่าจะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องดูนะผมว่า เซก เนี่ยมีการยืนยันว่าเหรียญอื่นๆเป็น Security มากน้อยขนาดไหนก็ต้องมาจับตาดูกันในอนาคตแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะผมว่ามีกลุ่ม TradFi ขนาดใหญ่ของโลกเนี่ยได้มีการเข้าสู่ Cryptocurrency อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ และประเด็นสุดท้ายที่ทำให้ตลาดเขียวแบบนี้เนี่ยครับก็คือ Deutsche Bank สถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมันเนี่ยครับได้มีการยื่นขอใบอนุญาตการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองนะครับโดยคุณเดวิดลินหากออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับหัวหน้าหน่วยธนาคารพาณิชย์ของ Deutsche Bank เนี่ยครับได้มีประกาศออกมานะครับผมว่ากำลังสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ธุรกิจการดูแลทรัพย์สินเหล่านี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการยื่นขอใบอนุญาตกับหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของในประเทศเยอรมันด้วยนะครับผมหรือว่าบาฟินนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีรายงานออกมานะครับผมก็ต้องจับตาดูกันนะครับผมว่า Deutsche Bank เนี่ยจะสามารถกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลภายในประเทศเยอรมันได้หรือเปล่าซึ่งหากว่าขอใบอนุญาตนี้สำเร็จเนี่ยครับผมก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เป็นก้าวใหญ่มากสำหรับประเทศเยอรมันในการเข้าถึงคริปโตเคอเรนซีได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีในโลกของคริปโตเคอเรนซีนั่นเองครับก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งาน ซี ที ซี สองพันยี่สิบสาม หรือว่า Creative Talk Conference นะครับผมที่จะมีจัดขึ้นในเบเทคบางนาช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้หรือว่าก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ทาง Merkle Capital นะครับผมรวมถึงผมเองเนี่ยก็มีการไปออกบูธให้ความรู้นะครับผมสำหรับลูกค้าทุกท่านที่เดินทางไปงานไบเทคบางนาด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงมี speaker ชั้นนำแนวหน้าในประเทศไทยขึ้นพูดด้วยนะครับก็อยากให้มากันเยอะนะครับผมแล้วก็ใครที่มาเนี่ยก็แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องลงทุนหรือคริปโตเคอเรนซีหรือว่านอกเรื่องอื่นๆก็เป็นไปได้นะครับ ก็จบไปแล้วกับ Crypto Coffee วันนี้นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมและทีมงานเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดี และมีประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านนะครับผมก็หวังว่าแต่ละท่านจะชื่นชอบกันนะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบแล้วก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมส่งให้กับคนที่คุณรักฟังด้วยนะครับผมเพื่อที่จะนำไปพิจารณาในการปรับพอร์ตของตนเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบ Crypto Coffee นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจใต้คลิปให้ผมได้เลยนะครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็จริงๆช่วงหลังๆเนี่ยผมเห็นแล้วแล้วว่าคอมเมนต์เนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับผมในการอัดคลิปต่อๆไปเลยนะครับก็ใครที่อยากติดตาม Crypto Coffee นะครับก็ติดตามได้เลยทุกเช้าวันอังคารและก็วันพฤหัส เจ็ดโมงตรงที่ YouTube Crypto Mind Group นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของคริปโตเคอเรนซีที่เป็นสีเขียวด้วยนะครับผมก็ผมขอลาไปก่อนนะครับผมแน็กวรเมธจันเสนสวัสดีครับ